นี่ครับ ไฮไลท์ของสวน ดูยิ่งใหญ่อลังการมาก ภายในเนื้อที่ประมาณ 1,700 ไร่ ครับ กว้างมากเลย เดิน <laughs> วันหนึ่งก็ไม่ทั่ว สวัสดีครับ มาคลิปนี้ก็จะเป็น ในโซนของ เลี้ยงอาหารช้าง ก็จะมีจุดจำหน่ายกล้วยเพื่อที่จะเอาไปเลี้ยงช้างครับ โอ้ช้าง หลายเชือกมาก โอ้นักท่องเที่ยวเยอะมากครับวันนี้ โอ้ มีการถ่ายรูปกับช้าง ช้างในสวนนงนุชเนี่ยตอนนี้มี ที่รู้มานะครับมีอยู่คร่าวๆประมาณ 99 เชือก ทั้งสวนนะ มีอยู่ 99 เชือก หัน มีต้นหนวดฤาษีเยอะมาก วันนี้ช้างน่าจะอิ่มหน่อย นักท่องเที่ยวเยอะ เรื่อยๆ จุด จำหน่ายอาหารช้าง ทางนี้ก็จะเป็นห้องอาหาร นี่ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจัดส่วน ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรื่อง ศาสนาไว้ได้สวยงามมาก พระพุทธเจ้าภู ฐาน พระยูไล เป็นพระธงอินเดบู ครับ นี่ก็จะเป็นพระพุทธเมตตา จัด ทำไว้อย่างสวยเลยครับ พระสังฆจาย